Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็มีข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจาก 600 บาทเป็น 800 บาทนะคะ แอปเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเข้าใจผิดกันนะคะ ว่าเงินสงเคราะห์บุตรกับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยใช้เงินตัวเดียวกันไหมตรงนี้นะคะแอปขอตอบก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นเงินคนละส่วนกันนะคะ โดยเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ คือเงินของประกันสังคมนะคะ ซึ่งเราสามารถยื่นเรื่องรับเงินได้ที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ ส่วนเงินอุดหนุนบุตรนะคะ คือเงินของรัฐบาลสามารถยื่นเรื่องรับเงินได้ที่อบต.หรือเทศบาลใกล้บ้านได้เลยนะคะ และทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็ยังมีเงื่อนไขในการลงทะเบียนที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จากเดิมปกตินะคะ ก็จะได้รับ 600 บาทนะคะ เป็นประจำทุกเดือน และเพิ่มขึ้นมาอีก 200 บาทนะคะ เป็น 800 บาทนะคะ ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 นะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่มค่าคลอดบุตรให้อีกนะคะ จากเดิมที่เคยได้รับนะคะ คือ 13,000 บาทนะคะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 15,000 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีบุตรมากขึ้นนะคะ และเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของประชาชนและภาคแรงงานนะคะ ให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงิน 800 บาทนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดิมอยู่แล้วนะคะ เป็นประจำทุกเดือน โดยบุตรจะต้องมีอายุ 0-6 ปี พ่อแม่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 และ 39 และจำกัดครัวเรือนละไม่เกิน 3 คน และสำหรับวิธีขอรับสิทธิ์เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบก็จะปรับให้อัตโนมัติเลย เช่นปกตินะคะ เคยได้รับเดือนละ 600 บาท เมื่อครม.อนุมัติแล้วนะคะ ระบบก็จะปรับให้เป็น 800 บาท โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องไปยื่นเรื่องทำใหม่เลยนะคะขอทิ้งท้ายกันสักนิดนะคะ โปรดอย่าสับสนกันนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรนี้คือเงินที่บุตรของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับไม่ใช่เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และหากไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ